สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน McDonald's ครับ มีใครเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราซื้อ แมคฟิช เนี่ย หรือว่า Double แมคฟิช มาเนี่ย เปิดดูชีสนะครับ ว่าชีสอยู่ที่ไหน เราจะเจอชีสอยู่แค่ครึ่งแผ่นครับ แบบนี้เลย นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเปิดนะครับ ผมแนะนำให้ลองเปิดดูนะครับ อย่างตัว Double แมคฟิช เนี่ยเขาก็จะมีชีสอยู่นะครับ ครึ่งแผ่นเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ในขณะที่ชีสเบอร์เกอร์เนี่ยเขาใส่ชีสมาเต็มแผ่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ชีสทั้งแผ่นรอบตัวนะครับ เพื่อให้หายคาใจนะครับ วันนี้เราก็เลยต้องมาถามผู้รู้ครับที่อยู่ที่ McDonald's นั่นเองนะครับ จะเป็นใครไม่ได้ก็ต้องเป็นคนใน McDonald's เท่านั้นที่จะตอบคำถามนี้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับผมคำถามนี้ต้องมีคำตอบแน่นอนครับ ทำไมใน แมคฟิช เนี่ยถึงมีชีสอยู่ครึ่งแผ่นครับทำไมถึงไม่เป็นเต็มแผ่น
อ๋อ มันเป็นตามปกติอยู่แล้วครับของแมคโดนัลด์ทั่วโลกที่เราจะทำการเสิร์ฟตัวแมคฟิชเนี่ยด้วยชีสครึ่งแผ่น เพราะว่าเนื่องมาจากถ้าเกิดเรามีชีสปริมาณที่เยอะเนี่ยมันจะทำให้ตัวกลิ่นชีสเนี่ยจะไปกลบความหอมอร่อยของชิ้นเนื้อปลาครับ
ก็คือเป็นสูตรเนี้ยเขาใช้กันทั่วโลกเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ในไทยก็เลยต้องทำตามไปด้วย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ แล้วในกรณีของ Double แมคฟิช เนี่ยครับเขาจะมีชีสกี่แผ่นครับ
ก็จะมีเป็นชีสครึ่งแผ่นกับครึ่งแผ่นในจำนวนปลาทั้งสองชิ้นก็คืออัตราส่วน1ปลา1ชิ้นกับชีสครึ่งแผ่นครับ
อ๋อ ก็คือเท่ากับตัวปลาทอดเนี่ยปลา pollock เนี่ย1 ชิ้นต่อชีสครึ่งแผ่น
ครับ
อันนี้คือเป็นสูตรของเขาเลย
ใช่ครับ
ถ้าจะเพิ่มเป็น double ก็จะเพิ่มไปอีก stack หนึ่ง
ใช่ครับ
เพื่อความลงตัวของรสชาตินั่นเอง
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าลูกค้าที่ชื่นชอบรสชีสเนี่ยครับเขาอยากจะกินชีสกับเบอร์เกอร์ปลาที่แบบมีชีสเยอะหน่อยอย่างเงี้ยเขาสามารถเพิ่มชีสได้ไหมครับ
ลูกค้าสามารถจะทำการ add ชีสเพิ่มซึ่งตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่น add ชีสในราคา15 บาทอยู่แล้ว
15 บาท 15 บาทก็ได้ชีสหนึ่งแผ่นเลยโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับผม ลูกค้าบางคนอาจจะชอบรสชาติความหอมหวานของตัวชีสสามารถ add เพิ่มในแมคฟิชได้เลยครับ
ครับ ก็อย่างเช่นอยากจะเพิ่ม double cheese อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลย
ใช่ก็แค่เพียงแค่แผ่นละ15 บาทครับ
15 บาท ถ้าอย่างนี้ก็คือถ้าคนที่ชอบชีสเนี่ยก็อยากจะเพิ่มชีสก็เพิ่มได้เหมือนกันแต่ถ้าตามสูตรที่อร่อยเนี่ยก็คือเขามีชีสครึ่งแผ่นอยู่แล้วอันนี้คือถูกต้องเลย
ได้ครับ ครึ่งแผ่นพอแล้วครับ ครับ
พอรู้คำตอบแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ กินแมคฟิชอย่างอร่อยได้แล้วครับ โดยไม่ต้องคาใจกันอีกต่อไป อร่อยครับ หลักๆอะความอร่อยมันไม่ได้อยู่ที่ชีสมันอยู่ที่ซอสนะครับเป็นซอสทาทา มาถึงตอนนี้ก็น่าจะหายคาใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมชีสเบอร์เกอร์เนี่ยถึงมีชีสเต็มแผ่นแล้วก็แมคฟิชเนี่ยถึงมีชีสครึ่งแผ่นตอนนี้ก็คงได้คำตอบกันหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปกินแมคฟิชให้สะใจก่อนดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย